สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาของเว็บไซต์ที่ใช้ WordPress นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีที่ไปอัปเดต Plugin Elementor นะครับ แล้วทำให้เว็บไซต์เกิดข้อผิดพลาดร้ายแรงนะครับ เปิดหน้าเว็บไม่ขึ้น พบปัญหาเมื่อประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้ท่านล็อกอิน ในฐานะผู้ดูแลระบบนะครับ พิมพ์ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ท่านนะครับ แล้วก็ใส่ slash wp ขีด admin นะครับ แล้วก็ใส่ username และ password กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ก็จะพบหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้ท่านเลื่อนไปที่ Elementor นะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Tool นะครับ เมนูที่ ห้า นะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับ ตรงแท็บที่ สาม นะครับ จะเป็น Version Control นะครับ ให้คลิกเลือกแท็บ สาม แล้วก็ มาเลือก ตรงนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชันนะครับ เป็น rollback version ให้ถอยหลังสัก สอง หรือ สาม เวอร์ชันพอนะครับ ไม่ต้องลงมาต่ำมากนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ให้กด reinstall นะครับ แล้วก็ กด confirm นะครับ ตรงนี้ก็กำลังจะติดตั้งเวอร์ชันเก่านะครับ จะย้อนกลับเวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันเก่า แล้วก็คลิกกลับไปที่หน้า Plugin นะครับ ถึงตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เว็บไซต์ท่านก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ